Porsche สำหรับบางคนมันคือรถในฝัน แต่สำหรับสายแต่งมันคือผืนผ้าใบที่ไม่มีที่สิ้นสุดครับ อยากให้แรงกว่านี้ได้เลย อยากให้หล่อขึ้นมีของแต่งให้เลือกนับไม่ถ้วนครับ ไม่ว่าคุณจะชอบแนวหรู แนวดิบ หรือแนวสนาม Porsche แต่งได้หมดครับ แถมแต่งแล้วหล่อทุกแบบไปเลยครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับไปชม Porsche สไตล์ต่างๆ ในต่างประเทศครับ
Porsche ครับ 993 มาในแนวนี้เหมือนกัน แล้วก็ไอ้นี่ได้เลยครับ เข้ามาในงานได้เลย โห Porsche สวยๆก็เยอะครับ คืออย่าง Ultrace เราเดินสบายๆไงเพราะงานมี 3 วัน อันนี้งานมีวันเดียวแถมเลิกเร็วอีก 10 โมงเลิก 6 โมง อันนี้จะเป็นของฝั่งมูนเทคมูนเทคก็หล่อๆทุกคันอยู่แล้วนะครับ Porsche เตี้ยๆสวยๆเต็มเลยนะครับ ส่วนใหญ่ Porsche ที่นี่จะ เนี่ยแหละครับ มา feel stand แต่จริงๆถ้าเตี้ยประมาณนี้กำลังดีนะ ถ้าหมายถึงว่าเตี้ยสดนะ เอาแค่แบบพอ แปะยาง จริงๆ Porsche แค่นี้เลยเฮ้ย พอคลาสสิก BBS ค่ะ จบเลย ARWB แล้วก็
Convenience, head to the exit and leave the event area as soon as possible.
เป็น part เป็นคาร์บอนด้วยนะครับเป็น dry carbon โคตรสวยเลยคันนี้
Attention!
ล้อหล่อ มาก
The first day of the event has come to an end.
ล้อก็เป็น แบบ center lock แล้วเป็นคาร์บอนด้วย
All attendants should leave the venue as soon as possible.
นะครับ ปีที่แล้วจอด ข้างบนปีนี้ก็เลยให้
Please stay on designated paths and follow the instructions of the staff.
มันแบบเหมือนจอดข้างล่างนะครับ เอามาโชว์คล้ายๆ แบบ
Make sure to take all your belongings with you.
คันที่เคยได้รางวัลหรือ อะไรเนี่ยก็มาจอดข้างล่างแทน
Re-entry to the festival grounds won't be possible until tomorrow.
สวย มากครับ โคตรหล่อเนี่ยช่วงนี้เริ่มพอเดินได้
Anyone not complying with this announcement.
Porsche หล่อหลายคันมาก เลยนะครับ
For your own safety and convenience, head to the exit and leave the event area as soon as possible.
Ultrace นี่ งานยิ่งใหญ่จริงๆ
Attention!
บัตรขายหมด โคตรเร็ว
The first day of the event has come to an end.
เลยดูคนเยอะมากครับเนี่ยต้องมาเดินตอน 2 ทุ่มถึงจะ
All attendants should leave the venue as soon
พอเดินได้นะ Porsche คันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันที่เราเห็นในพวกสื่อ YouTube บ่อยๆนะครับ ตัวจริงสวยมาก สีเขียวแบบคล้ายๆเขียวขี้ม้านะครับ Porsche หลายคันเลยนะที่นี่ที่ เอามาแต่งกันนะครับ ดูแล้วก็ใส่ล้อ Rotiform ลึกๆนะครับ สวยเลยคันนี้ คือพวกนี้แบบแต่งภายนอกที่สวยแบบเอาไปถ่ายคลิปเท่ๆนะครับ แต่ตอนงานเลิกเนี่ยพื้นอาจจะ เละกว่าตอนเช้านะครับ <laughs> เพราะว่าจัดกัน เต็มกันชุดใหญ่เลยครับคันนี้โคตรโหด มาเป็น feel ซาฟารีครับ ดูดิ ใส่ยางแบบ พร้อมลุยเลยนะครับ ถูกใจใส่ Porsche นะครับ Rotiform เหมือนเดิม นี่แบบไว้ลุยแรลลี่ซาฟารีเลยนะครับ เท่มากครับคันนี้